อกินบ่ขามีเพชรมีเพชรมีเพชรโตแดงขื้นซื้อซื้อน้อซ้อน้นองคนอซอ้อซมอซ้ออซ้อซื้อซื้แอซ้าา้ออีกอ มีไก่มาอ้าบกินซุ้เานี่ก็ดขอเใจเอาเอารถรถอะไรคนกไนเลยไปเท้าพักน้าดูอเลยเป็นมีเปลยเชนจีบอกโอ้มันมันเป็นร้อนเนาะ โอ้แซ่บแซ่บจ้ะข้ามันเป็นร้อนละแซ่บนี่ข้ามันเป็นเส้นร้อนละแซ่บเป็นแบบเป็นเน่าเป็นแบบเป็นอ่าต่ออาเด็ดหดดจับมาแต่มีเท็ดแล้วได้แล้วกัเขาสุราใช่ไห ทำ่มาไปห้าวันเ,นเหรอมาไฟที่พไาพไปเอาเขาพูดเขาไปเอาจริงจ้า

นม่เสียมีกคงงานงเับเลิกๆได้ๆซ้ำม,มาใหาเ้เอยจ้เสียมดิบุมีเสียมนั่จตะโอ้โหอเสื่องวันนป่าอของเนี่ยขไปจอมาหาวิ่งรั่วรถจกไปวะเบย่อตีรอบเบือเลยไ แต่ที่ยังตั้งยัโชมหูลึกว่าอะไรดิแลวเราจบปะสองเนาะเพชรกำ้งเื่ิงกับเดือนกำลังบินกำลังมา่เพชร Cái này là cháu nó không ăn dạ không ăn nè Cái này là con 很尖儿嘛。 เรื tongue. Tongue so mm ่องไวอะเหมือนช่วงซีมันไม่อแขวค่อมาว่ามือค่มีบางมือตรนี้แหม่เอาบนหลังมก็่มันข้าบวเนี่ยแกมันขอจูเนาะันนจเอาาวอยจะมีเปรียงือน ผมไม่ออกไปแข้งครับโอกาสไอ้ครับอุ๊ยแม่เราจะสาดครับตัวนี้ถ้าไม่คุสานครับครับมาครับครับ <problemaslly> <it's> มีม <c oughs> ืดแล้วขาพักกินมีมืดงานเลยจะเอาเขาไว้เลี้ยงไล่พวกเขามาอืม อยากสีบมงเดเอิ้นะมน้ยังไงิ้มน่บ่จะวางมือไหรเนี่ยอยากกินน้ำบงมาเพื่อกินแม่กินแม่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 บ่กินแกกินไก่ย่กินแม่ไก่เนี่ยเออากี่เดนนี่เนสบายไปนอนะบอนหย โอ้ยะเลาะกัเนอกตี้ทะไลกันเแล้งว่าทำ็มี่เลยหกย็นเนอะเรียนไ่อาเรีนนี่คนไปเนอะนี่อยใส่บวมไปเรื่อนสบายเลย